ด้วยกัน ถูกไม่ถูกพิมพ์มาถูกไม่ถูกพิมพ์ถูกไหมมีความสุขไหมอยู่ด้วยกันแบบนี้มีความสุขไหมพิมพ์มาแล้วแชร์ขึ้นไปแชร์ขึ้นไปให้มันเห็นดวงดาวหนึ่งล้านดวงแชร์ขึ้นไปแชร์ขึ้นไปเลยมึงดูมึงดูถ้าคนเรามีสมองมันทำได้ทุกอย่างโว้ยไม่ใช่ไปรับจ้างทำลายประเทศนี่คือประเทศไทยโว้ยประเทศ มึงใหญ่มาจากไหนพงษ์พัฒน์ มึงถึงกล้าไล่คนไทย มึงเอาสิทธิ์อะไรมึงมีสิบตีนเลยไอ้สัตว์ฮะ มึงมีสิบตีนใช่ไหม จำเอาไว้นะ เดี๋ยวกูจะตามมาคิดทีหลัง กูเอาเรื่องนี้ก่อนกูโกรธมากขอกูย้อนกลับไป กู ช่วยแชร์ไป แชร์ไปทุกที่แชร์ไปทุกถิ่นมึงนะมึงเอาคลิปเสียงกูนะ จรรยาบรรณอีหมออีหมออีหมอนกหวีดมันตกต่ำอีหมอยงอีหมอยงมึงรักสุเทพมากเป่านกหวีดกันทุกคืนมึงจำกัดจำเกียรติชีวิตคนอื่นให้ต้องได้ลำบากวันนี้มึงได้ดิบได้ดีมึงเสวยสุขกันให้เต็มที่มึงเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลปิยเวชกูรู้ กูรู้ กูรู้ กูรู้อะไรมาบางอย่าง และกูบอกเลยนะ กูไม่ได้ ออกมาดีๆเมื่อคืนกูทำเรียลิตี้ให้ดูด้วยสัตว์ กูถ่ายหมด มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ กูพูดเลยนะว่า กูโชคดีชิบหายเพราะพวกเราฉลาดถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกคนละห้าไลค์ไลค์ไปไลค์ กูจับกล้องวงจรแอบปิดได้ มันตอบปลั๊กแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยนกหวีดแต่มันโง่มันโง่มันแอบซ่อนไว้หลัง หลังทีวีมันมองไม่เห็น เล็กๆนิดเดียว โอ้โห กูไม่โคตรดีใจเลยอะ กูถ่ายคลิปแล้วก็ลงเสียงไปด้วยเดี๋ยวเราก็จะโหลด โหลดแข่งกัน Netflix สนุกมาก แล้วเมื่อคืนกูหนีมาโคตรมันเลยโคตรมันเลยวิ่งไปหอบไปกูแม่งกูนึกเลยว่าการหอบของกูครั้งนี้ จะไม่เสียเปล่า เพราะว่าพวกมึงเคยปิดถนนกูไปไหนไม่ได้กูพังชิบหายชีวิตกูครั้งนั้นกูเรียกอะไรไม่ได้ครั้งนี้การหนีของกูโคตร adventure เลยถ้าอยากดูอยากดูไหมอยากดูขอคนละสิบแชร์สิบแชร์ขึ้นไปเลยบอกได้เลยว่า Amazing มากที่มันแถลงข่าวโลกสวยเรื่องของมึงแต่กูหนีออกมาได้ปีนออกมาได้แล้วกันทั้งๆที่มึงล็อกทุกอย่าง สบายใจไหมกูหนีมาตอนตีสี่สี่สิบเจ็ดนาที กูมี record ทุกอย่างกูมีสมองโว้ย กูมีสมองมึงเข้าใจคำว่าสมองไหมเออ มึงเข้าใจเปล่า เก็บไว้ก่อนนะกูมีทุกอย่างแล้วนะกูมีทุกอย่างในมือแล้วแต่กูยังไม่ให้มึงนี่กูเป็นคนพูดพูดเองเพราะฉะนั้นมั่นใจกูมีก็คือมี คนอย่างณวัฒน์จากวันนี้ กูจะซื่อสัตย์ต่อประเทศไทย กูจะซื่อสัตย์ต่อทุกคน กูจะช่วยโดยที่กูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้หวังเหี้ยอะไร กูไม่ได้หวังเหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็นแดก อำนาจบัตรใหญ่ใครกูไม่ได้แดกเงินเจ้าสัวเจ้าสัวน่ะ ร้อยล้านมึงให้กูได้ไหม มึงให้กูได้ไหมสันดานเมื่อวานกูโอนเงินหนึ่งแสนให้กับคนที่เขาตายเพราะโควิดที่มึงไม่ไปเก็บศพเขาที่เขาไป ที่เขาไป ดับไฟกิ่งแก้วที่มึงเอารถน้ำคันแค่กระเปียกอะไปไปสาธารณภัยไปให้เขาอะแล้วเวลาเขาเป็นโควิดมึงก็ไม่ออกค่าตรวจเขาก็ต้องจ่ายค่าตรวจเอง สามพันห้าร้อย นี่มึงดูสินี่คือประเทศไทยของเราเขา สามพันห้าร้อย เขาเป็นทั้งบ้านและเมื่อวานเขาตาย เขาวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาตายกูโอนเงินส่วนตัวกูขณะที่นอนอยู่บนเตียงหนึ่งแสนบาทโว้ย หนึ่งแสนบาทโว้ยเงินกู เงินกูที่ไม่เคยโกงใคร แต่เงินพวกมึงโกงทุกคนจำเอาไว้นะกูชี้หน้าได้เลยนะมึงโกงตรงๆหรือมึงโกงแบบโต๊ดๆหรือโกงผ่านนายทุนหรือโกงผ่านเจ้าสัว เขาเรียกโกง โกงพิมพ์ยังไงพวกมันโกงไม่โกงพิมพ์มาพวกมันโกงหรือไม่โกงพิมพ์มาพวกมันโกงหรือไม่โกงพิมพ์มาปลดปล่อยพวกมันโกงหรือไม่โกงพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเรามีสิทธิ์คิดเรามีสิทธิ์คิดเรามีสิทธิ์คิดเรื่องของกูกูมีสิทธิ์คิดโกงไม่โกงพิมพ์มาทุกคนต้องพิมพ์ทุกคนต้องพิมพ์มึงเห็นดวงดาวไหมดวงดาวแสนดวงแล้วมึงอาจจะเห็นดวงดาวล้านดวงคืนนี้ก็ได้แต่กูอาจจะไม่มีแรงพอ เพราะว่ากูก็ต้องใช้สมองทำงานนิดนึง นะเพราะกูอยู่ตรงนี้แล้วมึงไม่มีวันที่จะเจอกูหรอกเพราะเทคโนโลยีกูทันสมัย ขอโทษนะไอ้สุเทพ กูไม่ต้องไปอยู่โรงแรมดุสิตธานีชั้นสิบห้านั่งจิบไวน์แดงให้คนขึ้นไปตัดเล็บตีนหรอกคนที่ขึ้นไปตัดคือร้านคาลิสโต้กูรู้เด็กที่ตัดกูแอบให้ไปดูพฤติกรรมพวกมึงมาเรียบร้อยแล้ว สบายใจมากนะฮะกูเห็นภาพมึงมีความสุขคุณผู้ชมแชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปจะเล่าให้ฟังเด็กมาเล่าให้ฟังว่าสุเทพมันนะมันอยู่ห้องสวีทโรงแรมดุสิตธานีหัวมุมเว้ย ห้องใหญ่สุดเลยและมีตำรวจทหารดูแลมันทั้งหมดทั้งตึกเลยข้างบนดูแลกันอย่างดีเป็นขบวนการที่ดีเพราะมันต้องประท้วงเพื่อจะยึดอำนาจเข้าใจใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมี security ทุกอย่างจัดให้หมด เวลาจะตัดเล็บตีนนะคนตัดเล็บตีนชื่อวัน นะฮะ วันไหนกูไม่บอก นะฮะ ขึ้นไปมีทหงทหารนอกเครื่องแบบดูแลอย่างดีเว้ยมีไวน์แดงเว้ยมันใส่ไอ้นี่ด้วยวัดหลบอะนึกเข้าใจใช่ไหมโอ้อย่างดีเลยนอนยืดแข้งยืดขาเว้ยเสร็จเรียบร้อยถึงเวลามันลงมาลงมากับใครมึงรู้ไหมมึงจำได้ไหมพรรคประชาธิปัตย์ไงไอ้พรรคประชาธิปัตย์นี่อีพรรคนี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยววันหลังเรามาเคลียร์กันนะประชาธิปัตย์มีไหมปัจจุบันพรรคประชาธิปัตย์ยังมีไหมพิมพ์พิมพ์ปัจจุบันพรรคประชาธิปัตย์มีไหมในความรู้สึกพวกเรามีไหมพิมพ์พิมพ์พิมพ์ปลดปล่อยซักพิมพ์พิมพ์เพราะอีพรรคนี้มันทำลายประเทศพิมพ์พิมพ์พิมพ์มันขึ้นเป่านกหวีดมันคือทำลายประเทศพิมพ์พิมพ์พิมพ์มันทำลายประชาชนมันทำลายความสุขมันทำลายเจ้าของประเทศพิมพ์ประชาธิปัตย์นี้มีไหมพรรคประชาธิปัตย์มีไหมถ้าไม่มีเป็นว่าไม่มีไม่มีไม่มี มึงพิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยสะใจดี ไงล่ะมึงมึงปิดเมืองเป็นไง มึงปิดเมืองปิดให้เขาปฏิวัติยังไงแล้วตอนนี้มึงออกมาไหมล่ะเป่าสิเป่าดิเหี้ยเป่าเตรียมเอามาเป่ามึงเป่าให้เขาไปสิประยุทธ์เนี่ยประวิตรเนี่ยเนี่ยอนุพลอ่ะเนี่ยอนุทินน่ะมึงเป่าให้เขาไปสิแน่จริงนี่หว่า มึงมันไม่แน่จริงอะมึงขายอะมึงมึงเอาแต่ตังค์อะ มึงไม่สนใจคนอื่นเงินคือพระเจ้าอะแล้วเดี๋ยวเจ้าสัวก็อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนอ้าวโอเคไม่มีเงินมันเดินไม่ได้กูเข้าใจนั่นคือวีรกรรมของพวกมึงเดี๋ยววันหลังกูมาเล่าเรื่องอื่นให้ฟังอีกแม่งโคตรสนุกมาเรื่องนี้ดีกว่า กูทำงานแบบสมองกูต้องมีความรู้วันนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ จรรยาบรรณของไอ้พวกนกหวีดมันชิบหาย แอบติดกล้องวงจรปิดกู แอบปล่อยเสียง และที่สำคัญ หมอสลิมนกหวีดทางนั้นเลยเพื่อจะเอาข่าวนี้ไปให้สื่อเสื้อเหลืองโดยเฉพาะอีกท็อปนิว หลายตัวเดี๋ยวกูเคลียร์เดี๋ยวกูเคลียร์มึงไม่ต้องมึงใจเย็นๆทีละคนเดี๋ยวกูคิดไม่ถูกว่าจะไปทางไหนก่อนใจเย็นๆมึงดูนี่คุณผู้ชม แม่กูพูดเพราะก็ได้นะเว้ย